โรงพยาบาลราชวิถี มูลนิธิดวงใจใหม่ ร่วมกับ The OPEN BOX Charity Orchestra จัดงานแถลงข่าวเพื่อเปิดตัวคอนเสิร์ตการกุศล OPEN BOX of OPEN HEART ครั้งยิ่งใหญ่ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงละคร อักษรา คิงพาวเวอร์ ซอยรางน้ำ เพื่อระดมทุนสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจให้ผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือด กลุ่มด้อยโอกาสระยะเร่งด่วนให้ได้อย่างน้อย สองร้อย ราย ณ โรงพยาบาลราชวิถี เพื่อลดระยะการรอคิว ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต โดยบัตรคอนเสิร์ตออเคสตราการกุศล จะเป็นราคาตามเปิดใจ ตามความประสงค์ของผู้บริจาคภายใต้คอนเซปต์ยิ่งให้ใจยิ่งเต้นแรง โดยสามารถร่วมบริจาคผ่านทางบัญชีธนาคาร หรือเข้าบัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิดวงใจใหม่ ผ่านทางธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาโรงพยาบาลราชวิถี บัญชีเลขที่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง หก ห้า สี่ ห้า ศูนย์ เจ็ด หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ นิว ฮาร์ท
เอ่อจุดจุดประสงค์ใน ในการจัดงานแทบทุกงานเนี่ยนะคะจุดประสงค์หลักก็คือการหารายได้นะคะเพื่อผู้ป่วยนะคะทั้งที่โรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็โรงโรงพยาบาลอื่นๆที่มีความประสงค์ให้เราต้องไปช่วยนะคะ เอ่อ นอกจากนอกจากการหารายได้แล้วเนี่ยก็จะเป็น อะไรที่อยากให้ ทุกคนเนี่ยมาลองดูนะคะว่า เราไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนนะคะออร์เคสตราที่เป็นวงใหญ่มากแล้วก็เป็น charity นะคะทุกสิ่งอันคนที่มาร่วมงานกันเนี่ยใช้สรรพกำลังของตัวเองแล้วก็ไม่ได้คิดไม่ได้คิดหวังผลเป็นเป็นค่าใช้จ่ายเป็นอะไรเลยนะคะลองมาดูว่ามันจะเป็นยังไงกันนะคะ
ความพิเศษก็คือเราจะมีศิลปินรับเชิญนะคะที่หลากหลายก็มีทั้งคุณป๊อตมีพี่ปุ๊อัญชลีพี่ต้นแมคอินทอชนะคะเอ่อวินสควิสแอนิมอลและอีกหลายๆท่านและรวมทั้งมืออาชีพนักดนตรีมืออาชีพนะคะความพิเศษมากๆเลยก็คือเป็นวงดนตรีเอ่อออเคสตราจิตอาสาที่ ร่วมจิตร่วมใจกันมีทุก เพศทุกวัยทุกอายุนะคะมามาอยู่ด้วยกันในวงเดียวอะค่ะนี่คือความพิเศษที่ อืมคิดว่าไม่มีวงไหนมีนะคะค่ะ
ก็คือคอนเสิร์ตทั่วไปเนี่ยนะคะที่น้องๆไปดูกันเนี่ยก็นักดนตรีก็เยอะแต่อันนี้เกือบสองร้อย เกือบสองร้อยชิ้นดนตรีอะค่ะโหพี่เองยังตื่นเต้นเลยคนจัดว่าวันนั้นคงกระหึ่มมากเลยค่ะ อยากเชิญให้มาจริงๆ
และ ค่ะที่พิเศษที่สุดก็คือนักดนตรีทุกคนคือจิตอาสาล้วนๆนะคะค่ะทุกคนเลยอะค่ะ
งานนี้เราจัดอย่างที่บอกนะคะว่าวันที่สองเดือนสองนะคะโรงละคร วันที่ ยี่สิบสอง กุมภานะคะเพื่อความชัดเจนก็คือว่า โรงละครที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดนะคะคือโรงละครอักษราถนนซอยรางน้ำนะคะแล้วก็โรงละครนี้มีที่นั่งหกร้อยที่นั่งนะคะเป็นที่นั่งดีๆทั้งหมดเลยนะคะ สนใจนะคะเราเรียกว่าคอนเสิร์ตการกุศลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เรียกว่าซื้อขายบัตรแล้วกันนะคะเป็นบริจาค ตามเปิดใจนะคะว่าเปิดใจเท่าไหร่การติดต่อเนี่ยติดต่อได้สองช่องทางนะคะก็คือมาที่ Facebook นะคะ ดวงใจใหม่นะคะได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะหรือว่า Facebook slash พิมพ์ว่า New Heart นะคะหรืออีกอันหนึ่งซึ่งพวกเราใช้เยอะก็คือ ไลน์ นะคะเป็นตัว แอด นะคะแล้วก็พิมพ์ว่า New Heart นะคะ N E W H E A R T ธรรมดานะคะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ก่อนหน้านี้เรายังไม่เปิดเลยนะคะต้องขอบคุณน้องๆวันนี้จากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยเริ่มจองบัตรค่ะเราก็จะใช้วิธีว่าใครสนใจก็บอกจำนวนบอกจำนวนนะคะแล้วก็ใช้เวลาประมาณสักเดือนสองเดือนพอพี่ดูว่า จองมาเท่าไหร่พี่ก็จะแจ้งกลับทุกคนแล้วก็ จดชื่อไว้แล้วก็มารับบัตรที่วันงานได้เลยค่ะรับรองว่าได้ทั้ง จิตกุศลนะคะอิ่มใจนะคะแล้วก็ได้ความ ตื่นเต้นเร้าใจของงานวันนั้นจริงๆค่ะเพลงเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักและการให้นะคะอยากให้ทุกคนมาฟังค่ะ
ค่ะ
ทั้งเพลงไทยและเพลงสากล
เพลงหลาก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะคุณปุ๊
หลายนะคะหลากหลายหลากหลายค่ะรายรายได้ทั้งหมดจะไปอยู่กับคนไข้ค่ะ
มีเพลงหลากหลายค่ะ
อยู่กับคนไข้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ได้มีในเรื่องอื่นๆเลยยกเว้นคนไข้อย่างเดียวค่ะแล้วก็จะเป็นคนไข้โรคหัวใจทั้งคนไข้ที่ต้องการการรักษาทางด้านอายุรกรรมก็คือการสวนหัวใจการถ่างเส้นเลือด และคนไข้ที่มีความจำเป็นต้องรับการรักษาด้วยการผ่าตัดหัวใจนะคะนอกจากนี้ก็มีคนไข้ที่ต้องการทำเส้นเลือดเพื่อนำไปล้างไตในคนไข้ที่ไตวายถาวร คนไข้ทั้งสามประเทศนี้แหละค่ะ